สวัสดีครับก็มาพบกับวิดีโอ ที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของโปรแกรมแตกไฟล์ win10 นะครับนะ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ เผื่อบางท่านอาจต้องการนะครับที่จะแตกไฟล์นะครับไฟล์ที่เป็นไฟล์ zip ไฟล์ RAR พวกนี้นะครับ แล้วในเครื่องของท่านไม่มีโปรแกรมแตกไฟล์นะครับ ก็ โดยปกติแล้ว Windows 10 นะครับเขาจะมีโปรแกรมแตกไฟล์มาให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับผมมีไฟล์ zip ตัวนี้นะครับ ผมต้องการที่จะแตกไฟล์ออกนะครับ ทำยังไงนะครับโดยใช้ Windows 10 นะครับ ก็วิธีการนะครับก็ให้ท่านนะครับเอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วก็ไปเลือก Open with นะครับนะมันก็จะมีตัวขึ้นมาให้เลือกว่าท่านต้องการที่จะเปิดไฟล์นี้ด้วยโปรแกรมไหนนะครับ ตัวโปรแกรมที่ใช้ก็ไปเลือกเป็น Windows Explorer นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ ตัวโปรแกรม Windows Explorer นะครับก็จะเปิด ไฟล์นะครับหรือโฟลเดอร์หรืออะไรต่างๆ ที่อยู่ ในไฟล์ zip ขึ้นมาแสดงนะครับ ทีนี้เวลาเราต้องการที่จะแตกไฟล์ออกไปทำไงนะครับ ก็มาที่เมนูนะครับ Compress Folder Tool ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ มันจะมีคำว่า Extract All ออกเข้ามานะครับ ท่านก็คลิกตรง Extract All นะครับ Extract All นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะถามว่าต้องการที่จะแตกแล้วเอาไปไว้ไหนนะครับ มันก็จะมีโชว์ขึ้นมานะครับ หากท่านต้องการที่จะเอาไป ไว้ที่ใดอื่นนะครับ ที่อื่นก็สามารถที่จะ browse หานะครับ แล้วก็ตั้ง ชื่อโฟลเดอร์ได้นะครับ ผม ต้องการจะเอาไว้ตรงนี้นะครับนะผมก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถติ๊กได้นะครับ ว่าต้องการที่จะ ให้หลังจากแตกไฟล์เสร็จให้โชว์ขึ้นมาเลยไหมนะครับนะถ้าต้องการโชว์ก็ติ๊กตัวนี้ไม่ต้องการโชว์ก็ ติ๊กออกนะครับ ทีนี้ก็เลือกเป็น extract นะครับ แตกออกไปนะครับ อันนี้ผมแตกไว้บนเดสก์ท็อปนะครับ ก็เลือก extract นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการแตกไฟล์ออกไปนะครับ แล้วก็โชว์ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ที่มัน extract ออกมาแล้วนะครับ ลองปิดดูนะครับ มันก็จะได้โฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อครุพันธ์นะครับ เนี่ยนะครับอยู่บนเดสก์ท็อปนะครับขึ้นมานะครับ ทีนี้หากเราต้องการที่จะบีบอัดล่ะทำยังไงนะครับ บีบอัดโดยใช้ win10 หรือ Windows 10 นะครับ ก็วิธีการนะครับก็ให้ท่านมาที่ตรงเริ่ม Start นะครับเริ่ม Start แล้วก็ไป Windows ตัวโปรแกรม File Explorer ตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปยังตำแหน่งที่เรามีไฟล์อยู่นะครับไฟล์อยู่ผมจะบีบอัด ตัวโฟลเดอร์ตัวนี้ เอาแคม ตัวโปรแกรมนี้ก็แล้วกันนะครับโฟลเดอร์นี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คลิกลงไปนะครับคลิกลงไปนะแล้วก็มาเลือกแชร์นะครับแชร์นะ มันจะมี ตัวนี้ขึ้นมานะครับนะให้เราทำการ zip นะครับก็เลือกเป็น zip นะครับนะ พอ zip เสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะทำการบีบอัดนะครับนะได้โฟลเดอร์หนึ่งได้ไฟล์หนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น ชื่อไฟล์นะครับแล้วก็ .zip ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับนะก็ใช้โดย Windows 10 นะครับโดยไม่ต้องไปลงโปรแกรมอะไรอื่นเลยนะครับ ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ